สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาทำไข่แบบนี้นะคะนี่ โดยใช้ไมโครเวฟ ง่ายๆมากๆเลยนะคะ นี่ไข่ยังน่าทานอยู่เลยนะคะเดี๋ยวเราก็ตอกไข่ใส่ชามแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เราใส่น้ำลงไปนิดนึง ประมาณ1ช้อนโต๊ะเนาะ โอเคใส่ไปแล้วนะคะคนให้เขาเข้ากันแบบนี้ เขย่าเขย่าเขย่าแบบนี้นะคะ เราไปนำไปเข้าไมโครเวฟกันได้เลย ค่ะใส่ไปในไมโครเวฟนะคะ เราก็ ใช้ไฟกลางนะคะ เราก็จะหมุน ไปที่1นาที แล้วก็ปิดฝา ไมโครเวฟปิด โอเค ประมาณ1นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไข่ของเราออกมาเป็นยังไงอ๋อเดี๋ยวเพิ่งเราลืม ใช้ตัวนี้ปิดด้วยนะคะ นี่ปิดไว้แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ปิ้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไข่ของเราจะออกมาหน้าตาแบบไหนนะ ว้าว นี่นะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะใช้ช้อนนะคะ ค่อยๆ เลือกความสุกได้เลยนะคะ อันนี้ประมาณ1นาทีก็จะได้ไข่ประมาณนี้ นี่นะคะ เขาก็จะหลุดออกมาจาก ชามง่ายมากๆเลยนี่ ส่วนตัวนี้นะคะ ไม่ต้องถึง1นาทีดีนะคะ ตัวนี้นะคะ1นาทีเห็นไหม ไข่แดงเขาเริ่มแข็งแล้ว แต่ตัวนี้ไข่แดงเขายังมีความแบบนุ่มๆเป็นน้ำๆอยู่ ลองทำกันดูนะคะ ง่ายมากๆเลย